สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการขุดนะครับผมทดลองสว่านนะครับผมตัวของ1หัวนะครับ100อันนะฮะว่าวันที่2นะครับผมหรือ EP ที่3เนี่ยมันเป็นในรูปแบบไหนยังไงบ้างนะครับผมตอนนี้มันได้เงินมาทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูเงินก่อนนะครับขุดไปน่าจะหลุดไปประมาณชั่วโมงนึงมั้งผมออกไปข้างนอกแล้วเห็นหลุดนะครับผมก็หลุดไปประมาณชั่วโมงนึงนะผมเราได้เงินมารอบนี้ถือว่าน้อยนะผม 57K เองน้อยมากๆนะครับผมแล้วก็ได้ตัวของมาก็โอเคอยู่ไม่แย่มากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเอาตรงนะไอตัวคูณเซนเนี่ย 1.5 เนี่ยมันแพงมากเพื่อนๆคูณเซน 1.5 นี่แพงมากนะล่าสุดผมส่องไปประมาณเกือบ 85,000 มั้งยังตกใจเลยว่าทำไมมันแพงได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ตัวของไอตัวคูณ XP อ่ะไอตัวของEXP อ่ะ EXP เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก เท่าไหร่เองอ่ะ 5,000 เองมั้งคือแบบถูกมากนะผมก็มีโคมีอะไรที่มาได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับผมแล้วก็มีลูกแก้วนะครับผมลูกแก้วเนี่ยผมจะตีมูลค่าที่มันสูงขึ้นแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมพยายามฝึกในการเรียกภาษาหรือเป็นสกุลเงินเป็นเซนีแล้วกันนะเพื่อนนะต้องขออภัยด้วยจริงๆหลายคอมเมนต์มากๆว่าพี่แบบเลือกเรียกเป็นบาทได้กูสับสนเหลือเกินนะฮะโอเคได้นะครับผมเดี๋ยวเราเรียกเป็นเซนีแต่ว่าถ้าผมหลุดเป็นบาทอะไรยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่ามันติดเนาะเพื่อนๆโอเคนะครับไม่โกรธกันเนาะไม่โกรธกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวของลูกแก้วก่อนนะครับผมลูกแก้วสีน้ำเงินนะครับผมตอนนี้เรทราคาละโดยค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ2นะครับผม 270K จนถึงประมาณ 350K นะครับผมก็ประมาณสัก ตีกลมๆไปจะอยู่ประมาณสัก 300,000 เซนีนะครับผมตีไปกลมๆนะกลมๆนะ 300,000 เซนีนะครับผมประมาณนะ 300,000 เซนีถึง 350,000 ผมว่าน่าจะมีถึงอยู่นะครับแต่ว่าตีโดยค่าประมาณอยู่ที่ 300,000 เซนีแล้วกันนะครับผมแล้วก็ลูกแก้วสีฟ้านะครับโดยค่าเฉลี่ยของราคาของมันเองอ่ะมันจะอยู่ประมาณสัก ตอนนี้นะเนาะตอนนี้ประมาณ 100,000 เซนีถึง 120,000 เซนีครับโดยประมาณนะครับผมจะขายอยู่ประมาณสัก ลูกละ 100,000 ละกันนะครับอันนี้ก็ตีไปให้ไป 200,000 นะครับ200,000 เซนีนะครับผมทุกคน200,000 เซนีครับตอนนี้เราได้มา 500,000 เซนีแล้วเนาะแล้วก็ลูกแก้วสีส้มนะครับลูกแก้วสีส้มเนี่ยผมขายออกนะครับผมไม่ได้ขายร้อนมากเนี่ยลูกแก้วสีส้มอ่ะผมจะขายออกนะครับลูกละ 350,000 เซนีครับผม 350,000 เซนีก็ตีไปกลมๆแล้วกันเนาะเป็น 700,000 เซนีนะครับผม 700,000 เซนีนะครับผมอันนี้คือตีกลมๆคร่าวๆนะ ตัวของ part นะครับผม EP ที่1อ่ะเพื่อนๆ EP ที่1อ่ะเรารวมทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วใช่ไหมเราได้มาเพียงแค่ไม่กี่บาทเองนะครับได้มาประมาณล้าน1ล้านกับอีก 100,000 ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้แค่ลูกแก้วอย่างเดียวเนี่ยเราก็ได้ไป 1,200,000 แล้วก็ถือว่าดูดีกว่าตัวของ part แรกพอสมควรนะตัวของ EP ที่แล้วพอสมควรนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามา คำนวณนะครับผมมาคำนวณในเรื่องของของต่างๆที่เราได้แล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้างที่เราลงที่เราได้นะผมมาเริ่มต้นที่ตัวของ พวกเขตเศษนินจาเนี่ยผมตีโดยกลมๆโดยค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับอันนี้นับรวมกันเลยนะครับผมแล้วก็จะตีเป็นค่าเฉลี่ยออกมานะครับผม88นะครับบวกด้วย57นะครับบวกด้วย153บวกด้วยนะครับผม12นะฮะอันนี้ผมจะให้ตกต่ออันนะครับโดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่150เซนี150เซนีก็คือ150นั่นแหละครับ แล้วก็คูณด้วย150นะครับเพราะว่าตอนนี้ขยะนินจาค่อนข้างถูกมากๆถูกแบบถูกเลยถูกจัดๆนะครับผมรวมเบ็ดเสร็จนะครับของเศษนินจาอย่างเดียวนะครับจะอยู่ที่46,500 เซนีนะครับผมบวกด้วย 46,500 เซนีนะครับผมแล้วก็ มาตัวของพวกซองนะครับมีซองนะครับมีระเบิดนะครับซองเนี่ยผมให้ประมาณ 1K แล้วกันนะครับผมเพราะว่าซองเนี่ยราคามันก็เริ่มอัพขึ้นมาประมาณเพราะผมขาย500นี่คือออกไวอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยอัพมาเป็นประมาณ 1,000 แล้วกันเนาะ1,000 เซนีแล้วกันนะครับผมก็ 11,000 ครับผม 11,000 เซนีนะครับผมแล้วก็ตัวของระเบิดผมให้500นะเพราะขายออกค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ500 เซนีเนาะก็11นะครับผมคูณด้วย500นะครับผม คูณด้วย500เท่ากับว่า 5,500 นะครับผมบวกด้วย 5,500 นะครับผม โอเคแล้วก็ตัวของพวกเขาเรียกอะไรพวกแบบสลับพวกฟื้นฟูเร็วอะไรต่างๆเนี่ยผมจะให้ราคาโดยค่าเฉลี่ยนะครับผมตกอันละนะครับตกอันละ250เซนีนะครับผม250เซนีเพราะว่าบางอันก็ขาย500ได้นะครับแต่ผมจะตีโดยค่าเฉลี่ยให้ฟังแล้วกันนะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม75บวกด้วย30นะครับผมบวกด้วย30บวกด้วยนะครับ16นะครับผมเท่ากับ121นะครับ121คูณด้วยนะครับผม250เซนีนะครับผม250เซนีเท่ากับว่า 30,250 นะครับผมบวกด้วย 30,250 นะครับผม ฮะ30,000 30,000 30,000 30,000 30,250โอเคครับผมแล้วก็จะบวกตัวของหัวใจเนี่ยผมขายอยู่ที่ 3.5K นะครับผม 3.5K นะครับผมก็3คูณ 3.5 นะครับผมเท่ากับว่าเราจะได้ทั้งหมด 10,000 นะครับผม500เซนีนะครับผม 10,500 เซนีนะครับผม มาครับ 10,500 เซนีนะครับผม แล้วก็คูณโทรโข่งเนี่ยผมขายอยู่ที่ 3,500 นะครับผมแต่ว่าราคาโดยประมาณของโทรโข่งเองเนี่ยจะอยู่ที่ 2K นะครับผมประมาณ 2K เนาะเดี๋ยวผมให้ราคาแบบตามท้องตลาดเนาะไม่เอาราคาที่วันขายโดยตรงนะบางอย่างผมก็จะขายราคาที่มันแพงบางอย่างผมก็ขายตามราคาที่ท้องตลาดขึ้นอยู่กับว่าโมเมนต์ของของนั้นเนี่ยมันมีเทรนหรือมันมีในทิศทางที่มันจะกราฟมันจะขึ้นไหมหรือกราฟมันจะลงเนี่ยผมก็จะดูในทิศทางของตลาดเนาะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องเชื่อผม 100% นะเพื่อนลองดูราคาตลาดณปัจจุบันได้นะครับผมอันนี้ผมให้อยู่ที่ตัวของ 2K แล้วกันนะครับผม14คูณ2นะครับผมเท่ากับว่าเราจะได้โทรโข่งมาอีก 28K เนาะ28K 28K นะครับผมแล้วก็ตัวของคูณ EXP นะครับ EXP ผมให้ 5,000 นะครับเพราะว่า 5,000 วันขายออกนะ 5,000 วันขายออกอันไหนที่ผมขายออกผมก็จะตีราคาที่ผมขายออกอันไหนที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับราคาท้องตลาดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบบางอย่างเขาก็ขายรออย่างเงี้ยเพื่อนๆมันอาจจะเชื่อถือไม่ได้ 100% นะครับผมแต่ว่าอันไหนที่ผมแบบอันนี้โอเคขายออกนะแต่ออกช้าหน่อยผมก็จะบอกราคาที่มันเป็นแบบราคากลางๆที่มันมองว่ามันน่าจะสมเหตุสมผลนะอันนี้เราก็ตีไว้ที่ประมาณ 15K นะครับผม15K ครับ แล้วก็บวกด้วยนะครับผมไอตัวของคูณเซนนะครับผมตอนนี้ผมว่ากราฟในอนาคตมีแนวโน้มที่จะขึ้นด้วยเพราะว่ามันขุดได้ยากมากคุณลองคิดสภาพดูนะผมขุด1วันเต็มๆนะเพื่อนผมได้มาแค่อันเดียวผมมองว่ากราฟของตัวคูณอีตัวของเซนเนี่ยน่าจะวิ่งไปถึงประมาณสักหลักแสนได้ <laughs> หลักแสนน่าจะถึงนะผมแต่ว่าโดยตีประมาณราคากลางๆอยู่ที่ 85K น่าจะออกนะครับผมเดี๋ยวลองขายดูก่อนเพราะว่าตอนแรกผมขายอยู่ที่ 65K 70K นะครับผมแล้วก็ 75K ออกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขายอยู่ที่ 85K นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกหรือเปล่านะ 85K นะครับผมแล้วก็บวกด้วยเงินนะครับเงินที่เรามีตอนนี้คือ 57,000 นะครับผม 57K นะครับผมบวกด้วย 57,000 นะครับ 57,000 เซนีโอเค ประมาณนี้ครับนี่คือวันสุทธิของวันที่2นะครับว่าเราได้มูลค่าของตัวเขาเรียกของตัว M เนี่ย เป็นเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับผมประมาณนี้ทีนี้แล้วเอาตัว M เนี่ยไปนะครับผมไปในเรื่องของทำเป็นเงินจริงขึ้นมานะครับผมอันนี้ผมให้ขออนุญาตปัดลงแล้วกันเพราะว่าหลายคลิปคนบอกว่าจริงๆควรปัดลงนะไม่ควรปัดขึ้นเพราะเรื่องของราคาของค่าภาษีด้วยเนาะก็เข้าใจครับเข้าใจจริงๆใครที่มองว่าคลิปนี้มันน่าจะมีแบบนี้ดีกว่านะพี่วันอะไรในวันแบบนี้ดีกว่าเงี้ยสามารถแนะนำได้นะเพราะว่าผมจะได้ปรับใช้ด้วยนะครับผมอันนี้เราตีไปที่ 1.4 เลยนะครับผม1.4 นะครับผมคูณด้วยราคาโดยค่าเฉลี่ยของท้องตลาดตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ZM นะครับผมหรือจะเป็นตัวของคนนอกเองที่รับกันจะอยู่ประมาณนะครับประมาณ110 บาทถึง120 บาทเดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยไปคูณด้วย120ก่อนละกันนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยของ ZM เองนะครับผมราคาของ ZM เองจริงๆอ่ะเขายังขาย M อยู่ที่150เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ZM ตอนนี้รับราคา M อยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าถามล่าสุดคือ120นะครับล่าสุดที่ถามมาคือเมื่อวานนะครับผมตอนนี้คือ120นะครับผมคูณด้วยนะครับ120 บาทนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้นะครับวันที่2ของเราที่ทำการขุดนะครับผมก็คือ168 บาท168 บาททุกคนก็วันแรกได้เท่าไหร่วันแรกได้ไม่เท่าไหร่เนาะวันแรกได้ประมาณสัก140 กว่าบาทเนาะวันนี้ก็ได้168 บาทก็ถือว่ากำไรนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็บอกเหตุผลก่อนว่าเรื่องค่าแรงค่าไฟต่างๆที่วันไม่ได้ทำการหักเข้ามาเพราะว่าหนึ่งเลยคือวันมองแค่ว่าส่วนตัววันเองทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอคอมอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็เปิดคอมปกติแล้วเรื่องค่าไฟต่างๆมันก็เป็นผลพลอยได้ก็คือเราเปิดคอมปกติค่าเสื่อมนู่นนั่นนี่มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่าคือถามว่านับได้ไหมจริงๆมันควรนับแหละครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเรานับตรงนั้นไปปั๊บเนี่ยความสนุกของเกมมันก็จะหายไปเรารู้สึกว่าเราเล่นเกมเพื่อที่จะหวังกำไรเกินไปความรู้สึกของวันที่เล่นเกมนี้คือวันจากมาสานต่อวัยเด็กของวันนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าบางอย่างผมก็อยากทดลองด้วยตัวของผมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสานต่อความฝันมันเป็นเพียงแค่ มูลค่าของความฝันอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับเป็นมูลค่าของความฝันที่ตอนเด็กๆเราไม่ได้ทำนะครับผมก็อันนี้เป็นมูลค่าที่เราต้องเสียไปนะครับผมแล้วก็เรื่องพวกค่าแรงต่างๆเนี่ยจริงๆถ้าเราคิดเรื่องค่าแรงด้วยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพเนาะเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพเราเล่นเพราะเราสนุกจริงไงเราเล่นเพราะเรารู้สึกว่าเราชอบจริงคลั่งไคล้มันจริงๆเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆค่าแรงตรงนี้ผมก็ไม่ได้คิดไปด้วยนะครับผมแต่ว่าหลายคนที่ทำเป็นอาชีพก็คิดนะคุณต้องคิดนะครับแต่ว่าส่วนตัววันเองวันเล่นเพราะว่ามัน enjoy กับมันแล้วก็สนุกกับมันจริงนะครับผมประมาณนั้นอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิดนะครับเพียงแค่จะให้เหตุผลในมุมมองของวันเท่านั้นนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็รอบนี้ถือว่าโอเคกว่าวันที่ผ่านมานะเพื่อนๆก็วันที่แล้วคือแบบก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่จนเกินไปแต่รอบนี้คือโอเคอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวแลกตัวหลักกันก่อนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ see you next time นะจ๊ะบุยบุย